เด็กกันเองเยอะดีกว่า เต็มเลย
อ่าไหนลง
ลงครัวก่อน
ไหวเปล่าไหวเปล่าไอ้คันไม่เท่าไหร่ด้วย
ได้เลย เอาแบ่งกันทางนู้นนะลูกแบ่งกันทางนู้นนะ
หนึ่งสองสาม
กดไลค์ครับกดไลค์
หนึ่งสองสาม
แล้วก็เฮ่ครับเฮ่เฮ่เฮ่
หนึ่งสองสามโอเค
อยู่ด้านโกก็โดนโดนเตะลูก ยิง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  ยิงซ้าย เอาช้อนมาจากไหนจากเราเก็บเออแฟนไม่เสีย เลยลงเลย มันแตกใช่ไหม น่องใหญ่ไปหน่อยนะน่องเล็ก แล้วพอ
ต้องเติมโต๊ะไหม
เหลือเกียร์คนนั้นเลยครับ
เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ วันนี้นะคะเราได้รับโอกาสดีนะคะเราได้รับโอกาสจากสมาคมกู้ภัยสมุทรปราการนะคะได้มาเลี้ยงอาหารให้กับพวกเราแล้วก็ได้มาเล่นกีฬากับพวกเราแล้วก็พร้อมกับมอบสิ่งของให้กับพวกเรานะคะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยว ครูขอให้ตัวแทนจากคณะสมาคมกู้ภัยสมุทรปราการได้มากล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆกับลูกหลานสักนิดหนึ่งนะคะ
อยู่ไป
ครูขอให้ตัวแทนจากคณะสมาคมกู้ภัยสมุทรปราการได้มากล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆกับลูกหลานสักนิดหนึ่งนะคะ
เป็น นายกสมาคมกู้ภัยสมุทรปราการนะครับก็เป็นตัวแทนของพี่ๆน้องๆอาสาสมัครกู้ภัยสมุทรปราการนะครับก็มีความยินดีนะครับที่วันนี้ทางสมาคมกู้ภัยสมุทรปราการได้มามอบความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับทางโรงเรียนและน้องๆนะครับก็วันนี้ เราอยากให้น้องๆได้ทานอาหารที่น้องๆอยากทานที่เราเคยมาทานนะครับแล้วก็สิ่งของเราก็มามอบให้น้องๆได้มาใช้กันนะครับก็หวังว่า วันนี้น้องๆทุกคนจะมีความสุขนะครับจากใจพวกที่สมาคมด้วยเหมือนกันนะครับขอบคุณมากครับผม
ไม่พอเติมได้ ไม่พอเติมได้นะ ข้าวไม่พอเติมได้บอกน้องเลย
ต้องคุณครู
เบิ้ลไปเลยเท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 ไปเลย
ไก่ไหมไก่ เอาไก่ไหมเนี่ย
ไก่ไหมลูก ใครเอาไหมยกมือขึ้น
โค้งโค้งโค้ง มีอีกไหม
คณะสมาคมกู้ภัยสมุทรปราการมากๆเลยนะคะแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับสมาคมกู้ภัยในวันนี้นะคะ วันนี้ท่านผู้ใหญ่ไม่ได้มานะคะท่านติดภารกิจก็เลยฝากให้ครูช่วยดูแล คณะด้วยนะคะก็รู้สึกยินดีและก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่สมาคมกู้ภัยสมุทรปราการได้เลือกโรงเรียนของเรานะคะ มามามาทำกิจกรรมในโรงเรียนของเรานะคะก็ต้องขอขอบคุณทีมงานที่มา survey ด้วยนะคะที่ ได้เลือกโรงเรียนของเรานะคะ นี้นะคะเรามีเด็ก นักเรียนจำนวนทั้งสิ้นสองร้อยห้าสิบคนในสองร้อยห้าสิบคนนี้ก็จะมีเด็กที่พักค้างกินนอนอยู่กับเราเนี่ยจำนวนเจ็ดสิบคนนะคะ เด็กเหล่านี้เนี่ยบางคนเนี่ยก็คือมาจากฝั่งพม่าอีกบางส่วนนี้ก็คือมาจากศูนย์อพยพบ้านตั้งหินก็คืออยู่ไกลจากโรงเรียนเราอย่างอย่างต่ำก็ไม่น้อยกว่าสามสิบกิโลเมตรเขาก็เลยมาเป็นเด็กบ้านไกลของเราตรงนี้นะคะ แล้วก็ มามามาอยู่ที่โรงเรียนของเราเนี่ยเราก็จะมีบ้านพักให้นะคะแล้วถามว่า เงินค่าหัวค่าอาหารของเรามีไหมเรามีวันทำการเรามีค่ะแต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเราไม่มีหรือว่าเป็นวันวันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่มีค่าหัวเราก็จะทำโครงการเพื่อเกษตรเพื่ออาหารกลางวันนะคะถ้าทางคณะเห็นข้างล่างด้านล่างอะค่ะของเราก็จะมีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาปลูกผักเพื่อที่ว่าเด็กเหล่านี้เขาจะได้เอาของที่เขาปลูกของที่เขาเลี้ยงเนี่ยค่ะเอามาเป็นอาหารกลางวันหรือไม่ก็เป็นอาหารเช้าเย็นช่วงวันหยุดที่เขาไม่ได้กลับบ้านนะคะเด็กเหล่านี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้กลับบ้านเพราะว่า บ้านอยู่ไกลอย่างว่าก็คือเทอมหนึ่งถึงจะกลับครั้งหนึ่งนะคะแล้วบางเทอมถ้าเขามีการสู้รบกัน กะเหรี่ยงกับพม่าเขาจะมีการสู้รบกันเขาก็จะไม่ได้กลับน้องบางคนก็สองปีแล้วยังไม่ได้กลับบ้านเลยเพราะว่า ตรงชายแดนเนี่ยเขาจะมีเหตุปะทะกันน้องก็ พ่อแม่ผู้ปกครองก็บอกว่า ฝากไว้ด้วยนะครูไปรับไม่ได้เพราะว่ามีเขามีการสู้รบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็สองปียังไม่ได้เจอหน้าพ่อแม่เลยค่ะก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ทางสมาคมกู้ภัยสมุทรปราการได้เลือกโรงเรียนของเรานะคะ
เป็นนายกสมาคมกู้ภัยสมุทรปราการนะครับก็กิจกรรมในวันนี้นะครับยังยังลูกยังใจเย็น กิจกรรมในวันนี้นะครับก็จากพี่ๆสมาคมกู้ภัยแล้วก็ พี่น้องภาคประชาชนในจังหวัดสมุทรปราการและจังหวัดใกล้เคียงก็คือเราร่วมกันสมทบทุน อุปกรณ์ต่างๆปัจจัยต่างๆเพื่อมามอบให้กับน้องๆในวันนี้นะครับก็ทุกคนทำด้วยใจนะครับไม่ได้ต้องการสิ่งใดตอบแทนอยากให้น้องๆที่นี่มีความสุขนะครับเราไม่แบ่งชนชั้นไม่แบ่งเชื้อชาติอยู่แล้วเราอยากให้ทุกคนเท่าเทียมกันแล้วก็ได้รับความสุขจากพวกพี่ๆกู้ภัยนะครับก็วันนี้ขอบคุณทางคุณครูแล้วก็น้องๆนะครับที่มาร่วมกิจกรรม
หนูขอขอบคุณคณะสมาคมกู้ภัยสมุทรปราการทุกๆท่านนะคะ ที่ได้เดินทางมาเลี้ยงอาหารกลางวันมามอบสิ่งของ อาหารแห้งให้กับพวกหนูในวันนี้ พวกหนูไม่มีสิ่งอื่นใดที่จะตอบแทนท่านได้ นอกจากจะขอเป็นเด็กดีของพ่อแม่และคุณครู สุดท้ายนี้หนูขอให้คณะทุกๆท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่านักเรียนขอบคุณครับขอบคุณค่ะอีกรอบหนึ่งค่ะ
วันนี้ทางสมาคมกู้ภัยสมุทรปราการนะครับแล้วก็ชมรมโฮป สะพานบุญนะครับแล้วก็ทีมภาคประชาชนต่างๆที่สมุทรปราการนะครับร่วมกันนำสิ่งของปัจจัยต่างๆนะครับนำมามอบให้กับน้องๆนักเรียนโรงเรียนตชดนะครับที่อำเภอสวนผึ้งนะครับก็อยากให้น้องๆได้รับความสุขนะครับได้รับสิ่งที่ดีๆจากทางกลุ่มชมรมอาสาในพื้นที่สมุทรปราการนะครับวันนี้ครับ
ก็ทางโรงเรียนนะคะก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยนะคะที่ยัง เห็นผู้หลักผู้ใหญ่ยังเล็งเห็นความสำคัญของเด็กชายแดนตรงนี้นะคะวันนี้เด็กๆก็มีความรู้สึกว่าอิ่มอกอิ่มใจนะคะอิ่มทั้งกายและอิ่มทั้งใจค่ะแล้วก็มีความสุขมากค่ะ